สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้นะคะ ปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เราก็ จะมาบำรุงแบบวิธีง่ายๆเลยนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะมีรสชาติดีกรอบอร่อยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ที่ยายปันปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นคะน้าเราปลูกไว้เก็บกินในครัวเรือนนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเนาะถ้าซื้อเนี่ยค่ะเขาจะฉีดยาพ่นเราปลูกกินเองปลอดภัยนะคะ เก็บกำหนึ่งเราก็ทำกับข้าวของเราได้แล้วค่ะ เราก็จะไปดูวิธีการบำรุงง่ายๆเลยปังก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราทำไว้นะคะทำง่ายๆนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ1 ลิตรที่ปันทำไว้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยว แล้วเราก็หมักเอาไว้7 วันนะคะ แล้วเราก็มาคายฝาออกทุกวันเลย พอหมักไว้ครบ7 วันแล้วนะคะ เราก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เราก็จะมาใช้ วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมไม่มีปุ๋ยหมักไม่มีปุ๋ยคอกเนาะเราใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอย่างเดียวพืชผักของเราก็งามแล้วค่ะ เราเขย่าขวดก่อนเนาะเราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ5 ลิตรค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ1 ช้อนโต๊ะ นะคะ เอาใส่ลงไปเลย ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็คนๆนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ส่วนที่เราจะใช้ฉีดพ่นนะคะ น้ำ1 ลิตรนะคะ เอาเทใส่ที่ฉีดพ่นเลยค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็กะเอาเนาะ เราทำใช้เองนะคะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ ไม่ว่าจะฉีดพ่นหรือเทราดรดเนี่ยค่ะ เราก็จะไปรดกันเลย หรือเราจะเทราดรดก็ได้นะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเช่นเดียวกันเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้รดได้เลยคะน้าของเรานะคะ จะมีรสชาติดีกรอบอร่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะ ต้นใหญ่เนี่ยค่ะ ที่ยายปันใช้รดไปเนาะใบจะมันเงา แล้วรากเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ท่านผู้ชมไม่มีปุ๋ยคอกไม่มีปุ๋ยหมักนะคะ ใช้รดได้เหมือนกัน เราก็จะใช้รดนะคะ สัปดาห์ละ2 หรือ 3 ครั้งก็ได้ค่ะ เราค่อยๆบำรุงไปนะคะ พืชผักสวนครัวเนี่ยค่ะ ผักสลัดนะคะ ที่ยายปานตัด ต้นเข้าไปกินเนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ ให้เหลือนะคะ เหลือตอเขาไว้เนี่ย เราไม่ต้องถอนนะคะ เขาจะแตกใบใหม่ออกมาแบบนี้เลย นะคะ มีท่านผู้ชมถามบอกว่าถ้าเกิดตัดแล้วเนี่ย เขาจะแตกยอดไหมแตกนะคะ แตกยอดออกมาใหม่แบบนี้เลย แต่เราต้องให้เหลือ ไว้ประมาณสัก1 นิ้วเนาะที่ยายปานเหลือไว้นะคะ ที่เราตัดไปกินมาดูกระถางนี้นะคะกำลังขึ้นเลย กำลังแตกใบใหม่ออกมา ข้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปปลูกใหม่เนาะเราก็เก็บกินได้อีกรอบหนึ่งสองรอบก็ว่ากันไปเนาะก็ใช้ฉีดพ่นเลย บำรุงเอาไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆเราก็ฉีดเลย ฉีดพ่นไว้เลย ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ตัดแบบนี้ นะคะ เราเด็ดใบเข้าไปกินได้ นี่ยายปังรอยเด็ดไปเนาะเด็ดเฉพาะใบเนี่ยค่ะ ไปกิน ถ้าเกิดเราทานไม่หมดเนาะเสียดาย ถ้าเกิดเราเก็บไปทั้งต้นเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็เด็ดเฉพาะใบที่เราต้องการ นะคะยายปังก็เด็ดไปเรื่อยเขาก็แตกยอดแตกใบออกมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ปลูกผักสลัดนะคะ ก็ปลูกไม่ยากเลยเนาะแล้วก็เราตัดไปนี้เขาก็แตกขึ้นมาใหม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมา อันนี้ใบเริ่มใหญ่แล้ว เราก็จะใช้ฉีดพ่นนะคะ สัปดาห์ละ2 ครั้งหรือ 3 ครั้งก็ได้ค่ะ จะฉีดพ่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ บำรุงได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ